สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ สวิทชิ่ง มาบอกเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในการเรียนรู้หรือว่าหาประสบการณ์นะครับ หรือท่านที่อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สวิทชิ่ง นะครับไอ้ สวิทชิ่ง นี่มันคืออะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผมนะครับในตอนที่หนึ่งนั้นผมได้ทำเกี่ยวกับ การซ่อมนะครับในคลิปแรกตัวนี้เป็นอ่า สวิทชิ่ง ที่ผมซื้อมาเองนะครับเป็นเครื่องราคาถูกผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าไม่เกินสองร้อยนะครับอยู่วางร้อยกว่าบาทนะครับผมซื้อมาสองตัวนะรุ่นนี้นะซื้อมาเพื่อใช้ในการเรียนรู้นะครับใช้ในการเรียนการสอนด้วยนะ ตัวนี้นะ เป็น สวิทชิ่ง ที่มีขนาดกำลังแอมป์เนี่ยไม่สูงนะครับ แค่ห้าแอมป์นะ กะจะมาใส่กับแอมป์จิ๋วด้วยแหละนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับว่าใช้กับแอมป์จิ๋วแล้วมันจะเป็นไง ส่วน สวิทชิ่ง ตัวนี้เนี่ย นักศึกษานะครับ เอามานะเอามาให้ให้ให้ลอง <laughs> อันนี้ฟิวส์มันขาดเลยนะครับฟิวส์ขาดแตกหายไปเลย ตัวนี้ช็อตแรงเช็คแล้วตรวจสอบแล้วนะครับ แต่ว่ามันใช้ MOSFET เป็นตัว สวิทชิ่ง นะครับ ก็เลยยังไม่เปลี่ยนยังไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ส่วนตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเป็นขนาดยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ลูกใหญ่กำลังวัตต์น่าจะเยอะ Made in China ทั้งนั้นเลย แต่ก็ธรรมดานะครับเพราะว่าโรงงานก็ไปตั้งที่จีนกันทั้งนั้นนะ ขนาด Apple หรือ Microsoft อะไรเงี้ยนะครับก็ไปตั้งในจีน ส่วนตัวนี้ก็เป็น สวิตชิ่ง สิบสองโวลต์นะ อ่าสิบสองโวลต์ อันนี้ก็เสียแต่ว่าซ่อมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ การทำงานของ สวิตชิ่ง นะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมจะแนะนำตัวเล็กนี้ก่อนนะฮะ สิ่งที่ผมรู้อาจจะไม่เหมือนกับที่ท่านท่านรู้นะครับเพราะความรู้บางทีเนี่ยอย่างเขาผลิตออกมาเนี่ยเขาไม่มีคู่มือหรือไม่มีอธิบายการทำงานอะไรให้เราหรอกนะ แล้วก็ใช้ความรู้อิเล็กทรอนิกส์ในการ ในการมาศึกษาวิเคราะห์วงจรนะครับเดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่รู้แล้ว ถ้าท่านดูแล้วท่านเห็นข้อผิดปกติหรือมีความรู้สึกขัดกับความรู้ที่ท่านมีท่านก็คอมเมนต์หรือ แนะนำได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้แล้วดูแล้วมีข้อคำถามก็ลองถามดูนะครับถามเข้ามาในเมนต์ได้เลยนะครับไปดูเลยครับ ครับสาเหตุที่ผมใช้ตัวนี้นะครับหรือว่าซื้อตัวนี้มาใช้เนี่ยผมก็รู้แล้วแหละว่าแอมป์มันน้อยนะแค่ห้าแอมป์ห้าแอมป์ ห้าแอมป์คูณสิบสองเท่าไหร่สิบสอง ห้าเป็นหกสิบก็ประมาณเท่าไหร่ครับนั่นแหละนั่นแหละคือกำลังวัตต์มัน แล้ว สวิตชิ่ง มันไม่มีชุด kit ประกอบนะครับถ้าใครคิดจะซื้อชุด kit สวิตชิ่ง มาประกอบเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นมีที่ไหนนะครับเขาทำออกมาแล้วมันเสี่ยงด้วยนะครับสำหรับคนที่เริ่มนะเริ่มเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาจับ สวิตชิ่ง เนี่ยมันอันตรายเพราะอะไรรู้ปะ อ่า ก็เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะครับไฟ เอ ซี มันจะเข้ามาเลยนะอ้าว <laughs> <coughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกนี่เลยนะครับ เอ ซี นะ แอล เอ็น ตรงนี้นะมันจางเนี่ยครับ แอล เอ็น ต่อเข้าสองขั้วนี้อ่าส่วนอันนี้เป็น ground แอล เอ็น ground หรือดินนะส่วนนี้ก็เป็นขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกอ่าลบหรือบวกของไฟ ดี ซี นะครับ ขณะที่ วี อาร์ ตำแหน่งนี้เป็น วี อาร์ ที่ เขาออกแบบไว้ให้สำหรับเราปรับได้นะครับ แอล อี ดี นี้ก็เป็นตัวแสดงผลว่าถ้าไฟออกนะครับหรือเครื่องทำงานเนี่ยมันก็จะแสดงสถานะติดขึ้นมานะครับ เราเห็นเราก็จะรู้ว่าเครื่องทำงานนะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้ไฟ เอ ซี เข้ามาเลยนะถ้าคนที่เพิ่งจะจับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาเล่นพวกนี้แล้วไม่เข้าใจเนี่ยโอกาสที่จะถูกไฟช็อตหรือไฟดูดเนี่ยมีค่อนข้างมากนะมันไม่เหมือนหม้อแปลงไฟฟ้านะครับที่ใช้ในเครื่องเสียงรุ่นเก่าหรือวิทยุหรือพวกอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่านะครับซึ่งจะแปลงแรงดันไฟฟ้าลงให้มันน้อยนะ อันนี้มันไฟเข้าปุ๊บนี่สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะถ้าไม่เข้าใจแล้วมาจับอาจจะจับโดนไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการช็อตอันตรายได้นะกล่องเล็กแค่นี้หนึ่งราคาถูกสองนะครับเรามาใช้ในการเรียนรู้ได้นะก็ไฟจริงๆแล้วนะครับ การทำงานของ switching เนี่ยผมเขียนเป็นไดอะแกรมออกมานะ นะครับอันนี้คือเป็นไดอะแกรมนะอาจจะไม่ละเอียดนักนะครับพยายามจะไม่ให้ละเอียดมากใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับในการเรียนอิเล็กทรอนิกส์แต่ละบทความแต่ละเรื่อง <coughs> คือถ้าจะเรียนแบบให้รู้เรื่องหน่อยนะครับแต่ถ้าจะเป็นผ่านหนึ่งก็พูดเป็นผ่านได้นะ <laughs> อ่า switching power supply นะครับอันนี้ก็คือตัวที่นี่ก็คือตัวตัวที่ผมนำเสนอนะครับ สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์นะ ไดอะแกรมของ switching power supply หรือภาคจ่ายไฟแบบ switching เนี่ยนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ก็คือเมื่อไฟ เอ ซี ต่อเข้ามาโดยตรงนะครับก็จะมีวงจรชุดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า line filter นะ line filter จะต้องมีทุกเครื่องนะครับ line filter คือส่วนไหนถ้าผมเทียบตัวนี้อันนี้ เอ ซี เข้ามาใช่ไหมครับชุด line filter อ่าอันนี้มีฟิวส์นะฟิวส์ก็ช่วยปกป้องนะครับวงจรในกรณีที่มีการช็อตมันก็จะขาดนะ line filter ก็มีตัวนี้ C บางท่านเรียก ซี เอ็กซ์ นะครับอ่า อันนี้ก็เป็น resistor ค่าค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้หกร้อยแปดสิบกิโลต่อขนานอยู่กับ C นะหรือ capacitor ตัวนี้ แล้วก็มี L ตัวนี้เป็น L นะครับก็คือไฟ เอ ซี อย่างเส้นลายมาอย่างนี้นะ ก็เข้าขาด้านนี้ของ L ก็ผ่านออกมาด้านนี้นะครับ ก็ตรงมาเข้าไดโอดนะ อีกด้านหนึ่ง N ผ่าน มาด้านนี้ผ่าน L ด้านนี้เข้าไดโอดไดโอดสี่ตัวนี้คือไดโอด bridge นะ ทำหน้าที่เป็น rectify นะครับ หรือแปลงหรือเรียงกระแส เอ ซี เป็น ดี ซี แล้วก็ใช้ capacitor ตัวนี้ในการกรองกระแสให้มันเรียบนะครับ ก็จะเข้าตาม block diagram นะครับ เอ ซี เข้ามาก็ผ่าน line filter นะ line filter ก็ประกอบด้วย ไอ อาร์ อาร์ ประกอบด้วย C R และก็ L นะครับ จากนั้น rectify นี่คืออะไรก็คือตัวไดโอดนะ rectify คือไดโอดนะ คือวงจร rectifier หรือเรียงกระแสเนี่ยเขาใช้ไดโอดในการทำงานตัวนี้ เพราะฉะนั้นความหมายของ rectify rectifier ก็คือตัวไดโอดนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ แต่อันนี้ในไดอะแกรมนี้ผมละไว้ในฐานเข้าใจนะ ก็คือมี capacitor ตัวนี้ในการกรองกระแสให้มันเรียบนะครับ เมื่อได้ไฟตัวนี้ปุ๊บมันจะเป็นไฟ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ประมาณ สามร้อย โวลต์นะ คือถ้าไม่มีโหลดมันจะขึ้นไปประมาณ สามร้อยสิบ นะฮะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้ว นะครับ เวลาเราวัดเนี่ย วัดในปิ้นในวงจรเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ สามร้อย นะ บางเครื่องอาจจะไม่ถึงซะด้วยซ้ำนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ ก็คือเราวัดเทียบกับ ground นะฮะ ground ก็คือขั้วลบของ C ตัวนี้แหละนะ ด้านนี้นะ คือไฟ ดี ซี มันมีบวกกับลบอะนะครับ ground ก็เปรียบกับเหมือนดิน นะครับ เมื่อเราสร้างสะพาน ทางด่วนอย่างเงี้ยนะครับ เสาก็จะต่อลงดินนะ ลงดินแล้วก็แล้วเลยนะครับ ลงดินครบลงดินก็จบนะ ส่วนสะพานอันต่อไปโยงไปตรงไหนก็เชื่อมไป แล้วก็มีเสามารับลงดินอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูวงจรไฟฟ้า ถ้าไฟผ่านไปปุ๊บวิ่งลงดินก็ไม่ต้องไปไล่ดินหรือกราวต่อไปนะครับ พอลงดินปุ๊บก็ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยหมายถึงว่าไม่ต้องไปดูว่าสายกราวนั้นมันโยงไปตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวผมแกะเดี๋ยวจะเอาเป็นด้านล่างมาให้ดูนะ จริงๆตรงนี้มันจะมีแผ่น พลาสติกตรงนี้รองไว้นะครับ นักศึกษาเขาถอดนะถอดแล้วเขาไม่ได้ใส่ไว้ มันจะรองอยู่ด้านล่างนะครับพอมันใสด้วยพอถอดปุ๊บอาจจะมองไม่เห็นนะ นี่นะครับ เราหมุนปรึ๊ดมาปุ๊บอันนี้คือลบของ capacitor นะครับ ขั้วลบนะส่วนตัวนี้คือไฟบวกหรือขั้วบวกนะตรงนี้ ซึ่งบวกก็จะเชื่อมกับตัวไดโอดสี่ตัวลบก็เชื่อมกับไดโอดสี่ตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้คือส่วนของฟิลเตอร์จากนั้นก็จะเอาไฟสามร้อยโวลต์ที่ได้จากการกรองกระแส rectify มากรองกระแสให้เรียบเป็นไฟสามร้อยโวลต์ไฟสามร้อยโวลต์เนี่ยยังไม่ใช่ไฟที่เอาไปใช้งานนะครับในระบบ สวิตชิ่ง นั้นถ้าเพื่อนๆนึกถึงระบบ linear นะครับคือใช้หม้อแปลงเนี่ย เราก็จะเอาไฟ เอ ซี เข้าหม้อแปลงเพื่อลดแรงดันไฟฟ้าลงมาก็ยังเป็นไฟ เอ ซี อยู่นะ เป็นไฟ เอ ซี อยู่เพียงแต่โวลต์มันต่ำลงแล้วก็ใช้ไดโอดเรียงกระแส เป็น ดี ซี แต่ สวิทชิ่ง เอาไฟ เอ ซี เข้ามาเลย มาเปลี่ยนเป็นไฟ ดี ซี นะครับ จากนั้นการที่จะเอาไฟ ดี ซี ที่ได้สูงๆเนี่ยเอาไปทำให้มันเป็นไฟศักย์ต่ำหรือโวลต์ต่ำนะเพื่อเอาไปใช้งานเนี่ยก็จะเอาไฟ สามร้อย โวลต์มาผ่านขดลวดหม้อแปลงตัวหนึ่งเขาเรียกว่าหม้อแปลง สวิทชิ่ง เพราะหม้อแปลงตัวนี้เวลามันทำงานเนี่ยมันจะทำงานร่วมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่สวิตช์สวิตช์ก็คือตัดต่อตัดต่อนะซึ่งการตัดต่อนี้จะใช้ความเร็วสูงมากนะครับเราไม่สามารถตัดต่อด้วยมือได้ เราต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET นะครับแล้วการที่จะทำให้มันตัดต่อได้หรือไม่ได้ความเร็วเท่าไหร่ ก็จะต้องใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งในการสร้างความถี่ ความถี่ที่เราสร้างเข้ามาให้มัน บางทีเขาเรียกความถี่เป็นพันนะครับ เป็นพันนะครับ สร้างพันพันหรือความถี่นะให้กับตัว MOSFET ความถี่เท่าไหร่มันก็ทำงานได้หมด ตัดต่อตัดต่อได้หมด เวลาตัดต่อเนี่ยไฟฟ้า สามร้อย โวลต์ก็จะวิ่งผ่านขดลวดผ่านตัว MOSFET หรือตัวสวิตช์เนี่ยครบวงจรที่ที่ลบหรือ ground นะ มันก็ทำให้หม้อแปลงนี้ทำงานได้นะเมื่อเรามาดูไดอะแกรมก็คือว่าเมื่อได้ rectify เมื่อ rectify ได้ไฟ สามร้อย โวลต์ปุ๊บเอาไฟ สามร้อย โวลต์มาผ่าน power switch นะครับอาจจะเป็นทรานซิสเตอร์หรือ FET ก็แล้วแต่นะครับหรืออาจจะเป็น ไอ ซี สำเร็จรูปนะจากนั้นก็ตัวนี้ก็จะทำงานนะตัดต่อไฟผ่านหม้อแปลงหม้อแปลงตัวนี้เราเรียกว่าหม้อแปลง switching นะมันก็จะเกิดเป็นความถี่สูงออกมายังขดทางด้าน secondary นะครับเมื่อความถี่สูงออกมาเนี่ยแน่นอนหม้อแปลงเนี่ยมันสามารถกำหนดโวลต์ออกได้โดยการพัน เพียงแต่ว่าหม้อแปลงพวกนี้มันเป็นหม้อแปลงความถี่สูง เราไม่ได้หม้อแปลงไปต่อกับไฟ เอ ซี นะครับแต่เป็นการเอาหม้อแปลงไปต่อกับไฟ ดี ซี แล้วใช้ตัวนี้ตัดต่อเพื่อให้มันเหนี่ยวนำออกมาได้ ก็จะได้ความถี่ออกมาเป็น เอ ซี หรือพันนั่นแหละนะครับ ความถี่เท่ากันกับการสวิตช์ด้านนี้นะนะเมื่อได้พันออกมาปุ๊บก็เอามาทำการ rectify ก็จะเป็นหน้าที่ของวงจรอีกตัวหนึ่งก็คือ rectifier นะครับ rectifier ก็แปลงความถี่สูงที่ได้จากหม้อแปลงเป็น ดี ซี นะก็คือใช้ไดโอดอีกนั่นแหละสำหรับตัวนี้ก็คือใช้ไดโอดนะฮะเมื่อกี้ผมชี้มาตรงนี้นะ switching ต้องขออภัยนะ switching ตัวนี้นะอันนี้เป็นไดโอดนะครับไดโอด rectify นะซึ่งตัวนี้จะต้องเป็นไดโอดความถี่สูงนะอ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นไดโอดช็อตกี้นะครับเป็นไดโอด dual diode เพราะว่ากระแสที่จ่ายออกมาเนี่ยมันจะสูงนะครับเขาจะใช้ไดโอดขนานกันในโครงสร้างภายในตัวไดโอดจะมี สอง ตัว เขาก็จับขาด้านขอบเนี่ยรวมกัน ก็จะกลายเป็นขนานเมื่อ rectify เสร็จเป็นไฟ ดี ซี ก็เอามากรองให้ให้มันเรียบนะครับ ก่อนที่เอาไปใช้งานก่อนที่จะเอามาใช้งานนะครับ ให้เรียบนะถ้าไม่มี C นี่หนึ่งกระแสก็จะตกนะครับสองไฟฟ้าไม่เรียบนะจากนั้นเมื่อได้ไฟ ดี ซี ครบจ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็จะเอาไปทำการตรวจสอบเพื่อควบคุมนะครับ ตรวจสอบแรงดันว่าเออไฟออกมาเนี่ยอยู่ในระดับคงที่ไหมเท่าเดิมไหมหรือบางท่านเรียกคงค่าแรงดันนะครับ ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ต้อง สิบสอง โวลต์ตลอดเวลา ถ้าไฟ สิบสอง โวลต์สวิงขึ้นลงเนี่ยวงจรควบคุมเนี่ยเขาก็จะรู้ก็จะส่งไปส่งผลจากการตรวจสอบนะครับ ไปควบคุมการทำงานของ power switch เพื่อควบคุมการเหนี่ยวนำของหม้อแปลง ซึ่งจะผลส่ ซึ่งจะส่งผลต่อกระแสที่จะจ่ายออกมานะครับ อันนี้ก็คือไดอะแกรมการทำงานนะครับ มันจะเป็นแบบนี้แทบทั้งนั้นนะครับในวงจรสวิตชิ่งนะ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ผมได้แนะนำไปแล้วนะ ผมจะข้ามมาตรงวงจรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวงจรที่ผมเขียนออกมาจาก วงจรตัวนี้แหละนะครับ เขาขายมาเขาก็ไม่มี circuit นะครับ ถามว่าผมซื้อมาจากไหน ผมก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ร้านในเมืองไทยเรานะฮะก็เป็นสวิตชิ่งก็ไม่รู้ว่าไทยทำหรือเปล่านะครับ แต่ดูลักษณะแล้วก็ไม่แน่นะ แบบนี้มันก็โอเคนะครับ หมายถึงว่าแต่ว่ามันจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั้นเป็นอีกอย่างนะ ผมยังไม่ได้ได้ทดสอบใช้งานนะครับ แต่ว่าเรื่องการวัดโวลต์วัดอะไรเนี่ย ผมให้ นักศึกษาเขาทำแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ต่อใช้งานนะครับทีนี้ในส่วนนี้ก็คือวงจรง่ายๆเองนะครับ ไฟ สามร้อย โวลต์ตรง capacitor เนี่ยมันจะต้องมีนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ capacitor นะ ซี หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เขาเขียนว่า ซี หนึ่ง ส่วนค่าความจุเขาก็เขียนกำหนดไว้ตรงนี้ นะครับ หกสิบแปด ไมโครฟารัดนะ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ นะไฟ สามร้อย โวลต์ตรงจุดนี้จะมีได้ หรือตรงนี้จะมีได้นะครับ เวลาเขาพูดเขาพูดตั้งแต่ไฟ สามร้อย โวลต์ ซึ่งถ้าเป็นไฟ ดี ซี มันก็จะมีบวกและก็ลบนะครับ โดยมากแล้วเขาจะพูดถึงบวกอย่างเดียว ลบนี่ละไว้ในฐานเข้าใจนะครับ ถ้าไฟมาก็คือมีก็คือครบแหละนะหมายถึงว่ามีทั้งบวกและก็ลบ ไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี สามร้อย โวลต์ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็มาจากไฟ เอ ซี บ้านเราเนี่ยนะครับ ไฟ เอ ซี บ้านนะ เอ ซี เท่าไหร่ บ้านเราใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันก็จะผ่าน L เข้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะเส้นใครเส้นมันนะ L จะมีฟิวส์เป็นตัวป้องกันก่อนนะครับ แล้วก็มาผ่านตัว L L ตัวนี้คือชุด line filter ซึ่งประกอบด้วย R C แล้วก็ L ทำงานร่วมกันในการกรองสัญญาณที่ปนๆมากับไฟ เอ ซี นั่นเองนะครับเข้ามาปุ๊บก็มันจะมาเข้ามาถึงไดโอดตรงตำแหน่งนี้นะครับ ส่วน neutral นะครับวงจรนี้ก็จะใช้เทอร์มิสเตอร์นะครับ เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้นะ โดยความต้านทานมันนะจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมินะขณะมันเย็นเนี่ยเราเสียบเราเปิดใหม่ใหม่เนี่ยมันจะเย็นอยู่เนี่ยความต้านทานมันจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า โอห์มประมาณนี้นะครับ ไฟ เอ ซี ก็ผ่านตัวมันผ่าน line filter เข้ามาที่ตัวไดโอด แล้วก็มาผ่านไดโอด bridge เรียงกระแสมาเป็นไฟ ดี ซี ประจุไว้ที่ C ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ สามร้อย โวลต์ เมื่อกระแสผ่านตัวเทอร์มิสเตอร์นะครับ มันก็จะเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นความต้านทานมันจะลดลงนะครับ ลดลงตามเลยนะครับ ก็คือว่า มันจะช่วยต้านไม่ให้กระแส พุ่งเข้ามาชาร์จใน capacitor ในช่วงที่เราเปิดเครื่องใหม่ แต่เมื่อ มันทำงานไปพักหนึ่งนะครับ ความต้านทานมันจะลดลงประมาณศูนย์เลยนะครับ ก็คือมันจะไม่มีความต้านทาน มาต้านไฟ เพราะว่าไฟตรงนี้มาจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าไม่มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟตรงนี้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่เชื่อมระหว่างไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์กับไฟ ดี ซี ถ้ามันมีความต้านทานมันก็จะต้านไม่ให้กระแส วิ่งได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นศูนย์กระแสก็จะวิ่งโดยสะดวกนะครับ คือเขาใช้มันทำงานช่วงที่เราเปิดเครื่องใหม่เท่านั้นเองนะครับสำหรับไดโอด Rectify นะครับ ในเครื่องนี้เขาใช้ไดโอดแบบธรรมดาต่อ สี่ ตัวเรียกต่อแบบ bridge นะฮะ แต่บางเครื่องเขาจะใช้ไดโอดสำเร็จรูปเป็นไดโอด bridge นะครับ เป็นไดโอดสี่ขา ก็จะมี mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้ก็คือมันจะต่ออยู่ฝั่งเนี้ยขาที่ต่ออยู่ด้านนี้คือขาบวก แล้วก็ตรงข้ามมาเลยคนละฝั่งเนี่ยจะเป็นลบ โดยขาตรงกลางสองขาจะเป็นขาที่ต่อกับไฟ เอ ซี นะครับ อันนี้วิธีดูไดโอด bridge นะง่ายๆนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ไฟ สามร้อย โวลต์ปุ๊บแล้วเนี่ยหลักการเบื้องต้นของ switching ก็คือนะครับไฟ ดี ซี เขาจะต่อผ่านขดลวด ขดลวดในที่นี้ก็คือขดลวด primary ของหม้อแปลง switching นะครับ พอผ่านออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะต่อเข้ามาที่ตัวสวิตช์ซึ่งในที่นี้เราใช้เราใช้ MOSFET นะสำหรับวงจรนี้นะมันเป็น MOSFET นะครับ ผมแทน MOSFET ด้วยสวิตช์ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นขา drain นะครับ MOSFET ขา drain หรือตัว D ตัวย่อคือตัว D นะขณะที่ MOSFET ยังไม่ทำงานนะครับ เราวัดไฟแรงดันตรงจุดนี้นะครับ ไฟ สามร้อย โวลต์มันก็จะผ่านตัว L เข้ามาที่ขา drain ตัวนี้มี สามร้อย ตัวนี้ก็มี สามร้อย นะครับ เวลาที่สวิตช์มันต่ออย่างเงี้ยนะครับ หรือขณะที่ตัว MOSFET มัน on นะ มันจะเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กขยายตัวขึ้นมานะ แล้วเมื่อเวลาที่มัน off นะครับ เวลาที่มันเปลี่ยนกลับเป็น off นะครับ off ก็คือปิดนะครับ วงจรวงจรเปิดนะ วงจรเปิด วงจรเปิดคือ open circuit กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านได้ สนามแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำไว้ก็จะหดตัวหรือยุบลงนะครับอ่ามันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นวัฏจักรนะครับ on off on off สนามแม่เหล็กก็ขยายขึ้นแล้วก็ยุบขยายขึ้นแล้วก็ยุบตามความถี่ ตามความเร็วเท่าที่ตัว MOSFET ทำงาน ขึ้นอยู่กับพันที่เข้ามาควบคุมนะครับ อาจจะสอง ยี่สิบ กิโลถึง สองร้อย กิโลเลยนะครับถึง สองร้อย กิโลเฮิรตซ์เลย หรือ สองหมื่น ถึง สองแสน รอบต่อวินาทีนะเร็วมากนะเมื่อ switching มันทำงานนะก็คือว่าไฟ สามร้อย โวลต์ผ่านขดลวดหม้อแปลง primary นะครับ ผ่าน primary ของตัวหม้อแปลงเข้ามาที่ขา drain นะ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ ไอ ซี ผลิตพันธุ์ซึ่งจะเป็นตัวสร้างความถี่พันธุ์ให้กับตัว MOSFET นะครับ ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้นะ เมื่อ ไอ ซี ตัวนี้มีไฟมาเลี้ยงปุ๊บมันสร้างความถี่ได้เนี่ย มันก็จะผลิตความถี่เข้ามาที่ขา gate MOSFET ก็จะ on และก็ off นะ แล้วก็จำลองว่าคือถ้าเรามองเยอะมันก็จะสมองเราก็จะประมวลผลไปเยอะนะครับ มองง่ายๆใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ได้ มันก็จะ on แล้วก็ off เมื่อ on สนามแม่เหล็กก็เกิดการขยายตัวขึ้น เมื่อ off สนามแม่เหล็กก็ยุบตัวลงนะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าเป็นหม้อแปลงธรรมดาเราก็ใช้ไฟ เอ ซี ผ่านหม้อแปลงไฟ เอ ซี ความถี่ต่ำเนี่ยนะครับเวลาไฟ เอ ซี เข้ามาที่ขดลวดหม้อแปลงนะครับจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่เท่าเดิมทุกที่ ตลอดเวลาเลยนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลงแล้วก็สลับไปมานะครับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นในขดลวดก็จะไหลวนสลับไปสลับมานะครับก็ทำให้การไหลของตัวเส้นแรงแม่เหล็กนะครับสนามแม่เหล็กเนี่ย ไปตัดผ่านกับขดลวดอีกด้านหนึ่งเราเรียกว่าขด secondary นะจะได้โวลต์หรือกระแสออกมาที่ขด secondary กระแสที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเกิดจากสนามเหล็กตัดกับขดลวดนะอันนี้กระแสไหลผ่านขดลวดเกิดสนามเหล็กสนามเหล็กไหลมาตามแกนตัดกับขดลวดเกิดกระแสใช่ไหมครับส่วนแรงดันหรือกระแสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขดลวดด้านนี้นะครับแต่หม้อแปลงสวิตชิ่ง หรือระบบสวิตชิ่งเนี่ยมันใช้ไฟ ดี ซี การที่จะให้ไฟ ดี ซี ผ่านหม้อแปลงแล้วเกิดการเหนี่ยวนำออกมายังขด secondary ได้เนี่ยเราจะต้องใช้สวิตช์ในการต่อแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ตัดเพื่อให้จังหวะที่ต่อเนี่ยเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กขยายตัวขึ้นเมื่อเวลาที่ตัดเนี่ยสนามเหล็กยุบตัวลงเมื่อมันเกิดการเหนี่ยวนำสนามเหล็กขยายแล้วก็ยุบขยายแล้วก็ยุบนะครับ ก็จะได้เป็น pulse output ออกมาทางด้าน secondary นะครับเท่ากับความถี่อย่างสมมติว่าตัวนี้ใช้ ความถี่ที่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับด้าน primary นะ ความถี่พัน ป้อนเข้า MOSFET MOSFET สวิตช์ตึ๊ดๆๆๆหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ทางด้านออกก็จะออกหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ ส่วนโวลต์นั้นอยู่ที่รอบของขดลวดที่พันเหมือนกันนะครับ สำหรับตัว switching ตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มทำงานได้นั้นก็คือว่าเมื่อไฟสามร้อยโวลต์เข้ามาที่ขดทางด้านอันนี้ผมกำหนดขึ้นมาว่าขาที่ไฟสามร้อยโวลต์เข้าตัวนี้คือขาหนึ่งนะครับแล้วก็ไหลออกก็คือขาสองแบบนี้นะเมื่อผ่านออกมาขาสองปุ๊บก็จะมาปรากฏที่ขา drain เป็นไฟสามร้อยโวลต์นะครับตรงนี้จะมีไฟสามร้อยโวลต์ จากนั้นเนี่ย ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับจะผลิตความถี่ได้เนี่ยหรือจะทำงานได้เนี่ย มันจะต้องมีไฟเข้ามาเลี้ยงขาสามก่อนนะครับซึ่งไฟที่จะมาเลี้ยงขาสามเนี่ยเขาจะใช้ resistor ค่าค่อนข้างสูงคือเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเฮิรตซ์สำหรับวงจรตัวนี้นะครับก็คือถ้าเราดูขั้วบวกนะครับบวกปุ๊บหมุนกลับมาบวกก็คือตรงนี้ ตัวนี้ของจุดนี้ตัวนี้คือเส้นทองแดงที่เชื่อมถึงกันหมดเลยนะ ทั้งหมดนี้คือจุดเดียวกันทั้งหมดนะ ไฟบวกผ่านเข้ามาจุดนี้คือขดลวดขาหนึ่งของหม้อแปลงนะครับ ขาหนึ่งของหม้อแปลงก็คือตรงนี้ ขาสองก็คือข้ามฝั่งมาด้านนี้ นะครับผ่านขดลวดออกมาขาหนึ่งเข้านี่ผ่านขดลวดออกมา ก็ไม่ได้ขาเดิน อ่าตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าจุดนี้นะครับจุดนี้ที่ต่ออยู่แผ่นด้านนี้ มันจะมี resistor นะ เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลนะครับสองตัวต่ออนุกรมกันนะ สองตัวต่ออนุกรมปุ๊บแล้วก็ต่อออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ปุ๊บเชื่อมมานี่ อันนี้ก็เชื่อมต่อมานี่ ก็ต่อเข้ามาที่ขาสามนี่อันนี้ขาหนึ่งนะสอง สาม สี่ ต่อเข้าขาสามของตัว ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ถ้า R ตรงนี้ขาดนะสองตัวนี้ขาดเนี่ยนะครับ ไฟไม่จ่ายเลยนะครับ สิบสองโวลต์ไม่มีเลย สวิตชิ่งก็จะไม่ทำงานนะ เราสามารถทดลองได้โดยการปลด resistor ออกได้เลยนะครับ ปลดออกแล้ววัดไฟดู แต่ว่าเมื่อเมื่อปลดออกแล้ววัดวัดไฟทางออกก็คือไฟ สิบสองโวลต์เนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ สวิตชิ่งไม่ทำงานนะ เมื่อไม่มี R ตรงนี้ปุ๊บไฟที่ capacitor เนี่ยมันจะค้างนะครับ ถ้าเราจะมาจับมาสัมผัสต้องคลายประจุนะครับ ต้องคลายประจุออกก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดเราไปจับเนี่ยมันจะอันตรายก็คือไม่ถึงชีวิตหรอกครับ อย่างมากก็สะดุ้งนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นโรคหัวใจก็ไม่ควรทำ <laughs> เดี๋ยวจะช็อกได้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ขาสามขาสามก็เมื่อมีไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับ ไฟเข้าขาสามไฟเข้าขาสามแล้วลบล่ะ ก็คือขาตัว ไอ ซี มันก็จะมีขาใดขาหนึ่ง อย่างที่คือขาหนึ่งนะครับ ต่อลง ground ก็คือขั้วลบของไฟตรงนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะเชื่อมไว้ เวลาเราไล่เราไล่แต่บวกไปนะครับ ลบเราละลบเราก็ละไว้ในฐานเข้าใจ เมื่อไฟเข้ามาตรงนี้ตัวนี้ก็จะสร้างพันพันจึ๊ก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 ออกมาเข้าที่ขา gate นะ ตอนแรกมันก็จะมีลูกเล็กๆ เมื่อพันเข้ามาที่ขา gate ขา gate ก็จะเริ่มการทำงาน ก็มีกระแสไหลผ่านปุ๊บในจังหวะที่ on แล้วก็ยุบตัวลงในจังหวะที่ off นะครับ เมื่อมัน on มัน off ได้ปุ๊บสนามแม่เหล็กก็จะเหนี่ยวนำออกมายังขด secondary นะ คือถ้าตรงนี้ไม่ทำงานฝั่งนี้ก็จะไม่มีนะไฟออกมาจากหม้อแปลงจะเป็นความถี่สูงนะครับ เป็นเราเรียกว่าเป็น เอ ซี แล้วกันนะ ก็จะเอาไฟ เอ ซี มาผ่านไดโอด Dual Diode ตรงนี้นะครับ เป็นไดโอดแบบ Schottky ความถี่สูงนะครับ ก็จะทำการเรียงกระแสหรือ rectify ไฟ ดี ซี ออกมาเป็นไฟ เอ ซี มาเป็น ดี ซี แล้วก็ใช้ capacitor กรองให้มันเรียบเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ออกมาใช่ไหมครับส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แสดงผลก็ใช้แค่ อาร์ สองจุดสอง กิโลนะครับ ลดแรงดันไฟฟ้าที่จะมาเข้าไดโอด แอล อี ดี หรือจำกัดการไหลของกระแส ไม่ให้ แอล อี ดี พังว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าเกิดเราเอา แอล อี ดี ต่อกับ สิบสอง โวลต์โดยตรงเนี่ยนะครับ แอล อี ดี ก็จะขาดนะกระแสไหลผ่านเยอะเกิน ก็ใช้ resistor มาช่วยนะ อ่าแล้วก็จะได้ไฟ ดี ซี ออกมาด้านนี้นะครับ ในการทำงานของของตัว switching เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีกขดชุดหนึ่งนะครับ ผมใช้ผมกำหนดขดลวดตรงนี้ไว้เป็นขาสามกับขาสี่นะครับ ด้วยขาสามกับขาสี่เนี่ยมันจะอยู่ฝั่ง hot หรือฝั่งร้อนนะครับ ฝั่งด้านนี้เขาเรียกว่า hot hot หมายถึงว่า ground ของ hot เนี่ยมันจะเป็นไฟสามร้อยโวลต์ขั้วลบนะครับ เพราะถ้าคุณไปจับ ที่ ground ของไฟฝั่งนี้นะก็คือด้านนี้นะครับ จะเป็นจุดไหนก็ได้ที่มันเป็น ground หรือลบเนี่ยนะครับไม่ใช่ลบแล้วไม่มีไฟนะแต่ลบในที่นี้คือศักย์ลบของไฟ ดี ซี ถ้าเราจับแล้วตัวเราเหยียบสื่อถึงดินสื่อถึงดินได้นะมันก็จะดูดเราแล้วก็อันตรายนะอาจจะถึงชีวิตได้นะครับเขาก็จะกำหนดว่าฝั่ง hot เนี่ยคุณอย่าไปจับมั่วซั่วนะ เวลาจับปิ้นผมก็จะพยายามจับลักษณะนี้เพื่อให้เกิดความเคยชินนะครับเราอย่าไปจับอย่างนี้นะครับมีไฟหรือไม่มีก็ฝึกไว้นะ จับด้านข้างนะอันตรายก็จะน้อยลงขดด้านนี้จะอยู่ฝั่ง hot นะอ่ะ ด้านนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือขดขดหนึ่งกับสอง ก็จะมีชุดหนึ่งก็คือขดสามขดสี่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านนี้นะ ฝั่งด้านลบด้านด้านล่างเนี่ย ขดสามขดสี่เนี่ยนะครับ ขาสี่ต่อลงกาวขาสามก็จะเอามาผ่านไดโอดก็คือ เมื่อขดลวดด้านนี้ทำงานนะครับมันก็จะเกิดกระแสออกมาเป็น เอ ซี เหมือนกับฝั่งด้านนี้เรานับว่าเป็น secondary เหมือนกันนะครับไฟออกมา ดี สาม อ่าผ่านผ่านขาสามออกมาก็มาผ่าน ดี สอง นะครับผ่าน ดี สอง มาผ่าน อาร์ สิบ มาผ่าน อาร์ สิบห้า สิบ โอห์มนะครับก็มากรองกระแสคือไดโอดตัวนี้เรียงกระแสหรือ rectify เอ ซี เป็น ดี ซี แล้วก็เอามากรองให้เรียบแล้วก็จ่ายเป็นไฟมาเลี้ยงขาที่เจ็ดของ ไอ ซี ตัวนี้ซึ่งขานี้เขากำหนดว่าเป็นขา วี ดี ดี นะครับ วี ดี ดี ก็คือในความหมายก็คือเป็นขาไฟเลี้ยงของ ไอ ซี ไอ ซี ที่มีโครงสร้างภายในเป็นเป็นเฟตนะครับ นะตัวนี้นะครับเมื่อมีไฟตรงนี้มาเลี้ยงปุ๊บ พันที่จะสร้างตรงนี้ก็จะมีพลังขึ้นนะครับทำให้ MOSFET สวิตช์ด้วยความแรงสนามแม่เหล็กก็จะมีความเข้มข้นนะครับเหนี่ยวนำออกมาก็จะได้กระแสออกมาอย่างเต็มที่นะครับคือถ้าตรงนี้ไม่มีไฟออกมาเลี้ยงขาเจ็ดปุ๊บไฟออกมาเนี่ยกระแสมันจะต่ำนะครับอาจจะออกมาเพราะว่า มีไฟเข้ามาเลี้ยงขาสตาร์ทตรงขาสามนะครับพันมันออกมาแต่มันน้อยมันอ่อนแต่เมื่อไฟตรงนี้มาเลี้ยงขาเจ็ดไฟพันมันถึงจะขยายพันมันถึงจะมีพลังนะครับ กระแสที่ออกมาก็จะเต็มที่ตามที่เขาดีไซน์ไว้จากนั้นเมื่อเราได้ไฟ ดี ซี ออกมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้ไฟ ดี ซี ออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการนำไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์เนี่ยเอามา ผ่านฝั่งที่ เป็นขา Input ของ ไอ ซี Opto Couple นะครับ ไอ ซี Opto Couple ก็คือเป็น ไอ ซี สี่ขาในตำแหน่งนี้คือ ยู หนึ่ง นะครับ ยู หนึ่ง อันนี้เป็นด้านนี้เป็นทางออกด้านนี้เป็นทาง switching หรือไฟสามร้อยโวลต์นะครับ ขาหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีจุดเป็น mark ขาหนึ่งขาสอง ขาสามอยู่ด้านนี้ขาสี่อยู่ด้านนี้นะครับ เขาก็จะเอาไฟสิบสองโวลต์เนี่ย ส่งมาเข้าขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งของ ไอ ซี Error Amp ไอ ซี Error Amp ก็คือตัวนี้นะ ที แอล สี่สามหนึ่ง นะครับจะใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ค่อนข้างฮิตตรงนี้นะครับ ที แอล สี่สามหนึ่ง นะ ที แอล สี่สามหนึ่ง เอ เป็น ไอ ซี Error Amp หรือ ไอ ซี ตัวจับกระแสนะครับ ที่เขาจะใช้ใน switching นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้เบอร์นี้นะสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ส่วน ไอ ซี Opto ก็คือตัวนี้หรือ Opto Couple นะ วิธีการทำงานก็คือจะเอาไฟสิบสองโวลต์ ผ่าน อาร์ สิบเก้า ผ่านขา A ของ แอล อี ดี นะครับ ออกขา K แล้วก็เข้ามาที่ขาสามนะ ส่วนขาสองก็เป็นไฟอ้างอิงไว้ ก็มี วี อาร์ หนึ่ง ซึ่งเราใช้ในการปรับไฟเนี่ยต่ออยู่ที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี Error Amp ที แอล สี่สามหนึ่ง นะครับส่วนขาสองก็ต่อลงกราว ก็คือว่า ถ้าเราปรับ วี อาร์ ให้มีค่าความทานมากขึ้นไฟตกค่อม ระหว่างขาหนึ่งกับขาสองก็คือไฟที่ตกคร่อม อาร์ สามสิบสอง ขนานอนุกรมกับ R วี อาร์ หนึ่ง อาร์ สามสิบสอง คือ R ค่าคงที่ วี อาร์ หนึ่ง คือปรับค่าได้ ถ้าเราปรับให้มีค่าความทานสูง อนุกรมกันค่าความทานก็จะสูง ไฟตกคร่อมก็จะสูงนะครับ ศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะสูง เมื่อเราปรับไฟที่ผ่านตรงนี้มาปุ๊บ มันก็จะทำให้การทำงานของตัว ไอ ซี เนี่ยที่จะให้กระแสผ่าน แอล อี ดี เพื่อจะส่องไปยังขาเบสของโฟโต้ทรานซิสเตอร์ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมีก็จะลดแสงลงนะครับ เมื่อแสงส่องไปที่ขาเบสลดลงปุ๊บขา collector ของทรานซิสเตอร์ ซึ่งต่ออยู่กับขาสองเนี่ยมันก็จะมีโวลต์สูงขึ้น เนื่องจากทรานซิสเตอร์ทำงานน้อยลงนะคือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน vary ตามแสง แอล อี ดี ถ้าแสงส่องน้อย กระแสก็จะผ่านน้อย โวลต์ตรงเนี้ยก็จะสูงขึ้นนะเมื่อสูงขึ้นปุ๊บพันตัวนี้ก็จะลดความแรงลง ผลทำให้ สวิตชิ่ง นะครับก็คือตัว เฟต เนี่ยทำงานลดลง สนามแม่เหล็กก็เข้มข้นลดลง ไฟออกก็จะลดลงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือว่าการควบคุมแรงดันทางออกให้คงที่ก็จะใช้ Opto Couple ทำงานคู่กับ ไอ ซี ที แอล สี่สามหนึ่ง เพื่อควบคุมการสร้างพันออกมาให้กับ MOSFET ที่ทำให้เป็นสวิตช์ซึ่งพันเนี่ยจะมีผลต่อการสวิตช์ด้วยความแรงมากน้อยนะครับ ก็ซึ่งจะมีผลต่อการเหนี่ยวนำสนามเหล็ก แล้วก็มีผลต่อกระแสที่จ่ายออกมาด้วยนะครับเขาจะทดสอบงี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นทฤษฎีล้วนๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆยังสนใจนะครับ ผมจะมาทดสอบ เกี่ยวกับการทำงานที่ผมไล่มาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ R start ขาด หรือ R ที่ป้อนไฟจากขาสามเข้ามาที่ขาเจ็ดขาด หรือ ขา collector กับขา emitter ของ photo transistor ใน opto couple เนี่ยช็อตกัน หรือขาด้านนี้ช็อตอย่างเงี้ยเราทดสอบจำลองได้ หรือแม้แต่เรา สามารถเอาลวดจ้ำตรงนี้ช็อตแล้วผลออกมาเป็นยังไง ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา เรามาทดสอบกันนะครับ สวัสดีครับ